กันแดดคังเซน เดี๋ยวบอกก่อนว่ากันแดดคังเซนมีอยู่สามชิ้นสามชนิด มีอยู่สามชนิด นี่สามชนิด กันแดดชนิดแรกก็คือเป็นกันแดดเลย กันแดดเพียวๆที่ไม่มีการปกปิดใดๆทั้งสิ้น เป็นกันแดดเนื้อโลชั่น เนื้อน้ำนม ไม่มีการปกปิด เนื้อจะเบาบาง ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะ แต่แต่พอเราทาทั่วหน้าเนี่ย ถ้าสังเกต อ่ะลองแบ่งทีละครึ่งหน้าก็ได้ ถ้าเราทาไปปุ๊บ ผิวของเราอ่ะด้านที่ทาจะมีความ bright ขึ้นมาอีกหนึ่ง step คล้ายๆกับเป็นการลง base เออ คล้ายๆกับเป็นกันแดดที่มันเป็น base ในตัวค่ะ มันจะเพิ่มความขาวความสว่างขึ้นมาให้กับผิวของเราหนึ่ง step เลย อันนี้เห็นชัดเลย นี่ค่ะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเนื้อน้ำนมเนื้อโลชั่น ปริมาณ สามสิบห้า กรัมนะคะ หลอดใหญ่ใช้ได้นาน นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ เราสามารถเอามาทา อย่างอย่างตัวเราเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก จะใช้เป็นตัวที่แบบ เป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยชอบรองพื้น ไม่ค่อยชอบใช้อะไรที่มันมันหนักหน้าหรือเป็นแป้ง เราจะใช้สิ่งที่เป็นแป้ง ก็เฉพาะเวลาเราออกงาน หรือต้องไปทำงานไปทำธุระหรือว่าต้องออกออกงานต่างๆ พบผู้คนเยอะๆเนี่ย เออ ก็จะเพิ่มตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวในชีวิตประจำวันเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักทั้งทั้งเวลาอยู่บ้าน เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก เพราะว่าเนื้อเขาเบา ซึมเข้าสู่ผิวได้ดี แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาว เมื่อกี้ลงไข่มุกไปเนาะ ถามว่าทำไมกันแดดทาหลังไข่มุกได้ไหมทาได้เป็นการเติมกันแดดในตัว นี่ เห็นปะว่ามันจะไม่ทิ้งคราบขาวในตัว ไม่ทิ้งคราบเหลือง ไม่ทิ้งเขาเรียกอะไร ไม่ทิ้งคราบลอย หน้าไม่ลอยไม่วอกอะค่ะ ผิวก็คือผิวธรรมชาติไปเลย แล้วก็ไม่ทิ้งความมันด้วย ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบ กันทั้งน้ำกันทั้งเหงื่อใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะอยู่ในที่ร่ม ในที่ร่มก็มีนะ อย่ามองข้ามนะว่าในที่ร่มจะไม่มี ยู วี ในที่ร่มเนี่ยแสง ยู วี จากหลอดไฟหลอดนีออนหน้าจอมือถือหน้าจอทีวีเนี่ยเป็นปัญหาหมดกับผิวหน้าที่จะก่อให้เกิดฝ้ากระนะคะ ถ้าฝ้ากระใครเกิดแล้วมันจะเป็นปัญหาแบบปัญหาใหญ่อะในการแก้ไขปัญหาจะถามว่าทุกคนมีไหม มีแน่นอน มีตามช่วงอายุช่วงวัย และยิ่งเนี่ยอย่างเราเนี่ย เราเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เข้าคลินิกอะไรเลย ถามว่า anti ไหมไม่ได้ anti นะ แต่ก็คือมันยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปเข้าอะค่ะ ปัญหาเราจะมีปัญหาหลักๆก็คือกระ แต่เป็นกระไม่เยอะ ก็คือตามวัยตามอายุ อันนี้อายุ สี่สิบสาม ปี เพิ่งจะ สี่สิบสี่ ไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว อ่ะ ปัญหากระมันก็จะเป็นกระตามวัย เป็นช่วงวัยทุกคนมีหมด ดูแลผิวดีแค่ไหนกระตามวัยตามอายุอะมีมาแน่นอน ก็คือเราจะมีกระแค่ช่วงนี้ แต่ตรงอื่นก็คือไม่มี ปัญหาฝ้าก็ยังไม่เกิดนะคะ ก็คือเราจะเน้นป้องกันก็คือเราจะเป็นคนที่ติดติดครีมกันแดดมากๆ บางวัน บางวันนะอาบน้ำล้างหน้าแต่รู้สึกขี้เกียจอ่ะเออรู้สึกขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลย เราก็จะทาแค่กันแดดตัวเดียวตัวอื่นไม่ทา คือตัวเนี้ยเราจะขาดไม่ได้ ไปไหนก็จะต้องทากันแดดทุกครั้งก็คือจะเป็นคนที่ติดกันแดดมากๆนะคะ เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตประจำวัน เคยไป